วันนี้เลยทุกคนจดจ่อว่า เราจะได้นายกรัฐมนตรี คนที่32เนี่ยคือใคร ที่จะไปช่วยเหลือพี่น้อง เราในฐานะเป็นคนยากจน ผมเป็นคนเอาม็อบมาที่ทำเนียบรัฐบาล เรารู้ว่าเรายากจนยังไง เราต้องการผู้นำที่จะไปแก้ปัญหายังไง เดี๋ยวนี้พี่น้องอยู่ข้างคลองเทเวศเกือบ 5,000 คน นะครับกำลังรอความช่วยเหลือจากผู้นำของประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่ผมกราบเรียน ต่อท่านประธานต่อท่านผู้ทรงเกียรติในสภาวันนี้คือความจริง ความจริงที่สภาจะต้องไปแก้ไขบ้านเมือง นะครับความจริงที่สภาจะต้องเลือกผู้นำ ฝ่ายบริหารเพื่อไปแก้ไขบ้านเมือง ความจริงเราต้องมีนายกรัฐมนตรี มีรัฐมนตรี นะครับเดี๋ยวนี้มันไม่มี ปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อวานอยู่ที่ชายแดนนะครับบ้านหนองจานชายแดนไทยกัมพูชาก็เกิดปัญหา ใครไปแก้ปัญหานะครับจุดนี้ ก็ต้องรอฝ่ายนโยบายนั้นก็คือ นะครับทางรัฐบาลทางรัฐมนตรี นี่คือกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ